จงแดงจงท่องสหับยะถากนิยกากางางะกะสหาอาโอเอโอกนิยมัต นะอาโลจงมาเป็นชัยยะเตอาสังวิสุโลภูสะภูภะสังวัคละเจตะ มามะ ยังสันปูภูผาลาลา ยะสียีนังยะเตตังสัมมาสัมพุทธัสสะ อะทิตังธัมโมจัสสะ ภะวันตุเตเอกสัง มังคโลเอเตสามะ มะมะกาละเจสะ ธัมมะอายุวัฒโนสุขังพะลา จงเรียกก่อพบกับโคตัวนิพาน ในกาลบัดเดียวเดียวเดียวนี้ก็กาเถิน วันนาพายันนาลาหูท้าวเทพผู้มีฤทธิ์จงเสด็จมาเสวยอายุคุณผ่านเจ้าตนเมื่อนี้ ทั้งทิพมาสองพระองค์จงเวียนรอบพบตนูมังกรกุมภาเมนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ใน12ราศีปีนี้เจ้าต้องเคราะห์ต้องโพยต้องไพ่ต้องเคราะห์แสนเหนียดจังไรต้องเคราะห์ตัวใดก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา